สวัสดีค่ะ Home Seeker กลับมาอีกครั้งนะคะ บ้านเดี่ยว Delight พุทธมณฑลศาลายาค่ะ โครงการการันตีคุณภาพโดยพฤกษาเรียลเอสเตทค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ หมวยมี 2 หลังเด็ดๆเลยค่ะ จะพามาชมนะคะ เชิญค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในด้วยกันค่ะ เชิญค่ะ ตัวบ้านนะคะจะเห็นได้ชัดว่ากว้างขวางเลยทีเดียว เข้ามาโซนแรกนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนหน้าบ้าน หน้าบ้านนี่คือกว้างมากด้วยความที่พิเศษหลังนี้นะคะ เป็นหลังมุมด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ หันไปทางทิศเหนือ ที่จอดรถสามารถจอดรถได้ 1 2 จริงๆจอดรถได้ 2 คันนะคะ จะเหลือๆแต่ว่าถ้าสามารถจอดเถิบเข้ามาเนี่ยจอดได้ถึง 4 คันเลยนะคะทุกคน พื้นที่ตรงนี้นะคะสามารถเนรมิตเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ ใส่โซฟาโต๊ะวางทีวีนะคะ ที่สำคัญนะคะมีกระจกบานใหญ่รอบด้านค่ะ อากาศถ่ายเทได้เลยทีเดียวบนห้องน้ำเนี่ย ค่อนข้างกว้างขวางใช้งานได้จริงเลยค่ะ สามารถอาบน้ำที่ชั้น 1 ได้เลยนะคะเนี่ยออกแบบใช้สุขภัณฑ์อย่างดีนะคะของมอร์แกนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องครัวค่ะ แบ่งพื้นที่ได้เป็นสัดส่วนนะคะ ตรงนี้ถ้าใส่แบบว่าครัว built-in นะคะ โอ้โห เป็นครัวเปิด มีประตูด้านหลังเป็นลานซักล้างออกมานะคะ เรียกได้ว่าสะดวกจริงๆค่ะ ในส่วนของลานซักล้างตรงนี้นะคะ เราอาจจะ ต่อเติมเป็นหลังคาเพิ่มเติมนะคะ ก็เนรมิตได้ตามที่ทุกคนต้องการเลยค่ะ ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงบันไดทางขึ้นชั้น 2 ค่ะ บันไดเนี่ยนะคะ ออกแบบราวจับและบันไดได้กว้างขวางเลย เดินได้แบบไม่อึดอัดเลยค่ะ ค่อนข้างกว้างสะดวกเลยทีเดียวนะคะ ชั้น 2 ของเรานะคะ จะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เดี๋ยวจะพาชมห้องนอน master ก่อนนะคะ ห้องนอน master เรียกได้ว่า ใหญ่ กว้าง มีระเบียงกว้างด้วยค่ะ เรียกได้ว่าลมโกกอากาศถ่ายเทได้ดีมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงห้องนอน master เนี่ย ระเบียงกว้างแบบนี้เราสามารถตั้งเป็นโต๊ะนั่งเล่นจิบชายามเช้าได้ด้วยนะคะ ได้อีกบรรยากาศหนึ่งเลยค่ะ ในห้องนอน master นะคะ มีห้องน้ำในตัวทำให้มีความเป็นส่วนตัวแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะ จะลุกมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนก็สะดวกเลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนเล็กอีก 2 ห้องค่ะ เดี๋ยวหมวยจะพาชมห้องด้านหน้าก่อนดีไหมคะ ห้องนอนเล็กที่ไม่อึดอัดแล้วก็ไม่เล็กเลยนะคะ ใส่เตียง 5 ฟุต ใส่ตู้เสื้อผ้า ใส่โต๊ะเครื่องสำอางหรือว่าโต๊ะเขียนหนังสือก็ยังมีพื้นที่เหลือๆนะคะ เรียกได้ว่าไม่อึดอัดเลย เพราะว่าสไตล์การออกแบบนะคะ คือมีกระจกทั้งสองด้านลมเนี่ยคือถ้ายืนอยู่ตรงนี้คือลมตีตลอดเลยค่ะ ไม่ร้อนเลยทีเดียว เป็นห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องค่ะ จริงๆห้องนี้ไม่เล็กนะทุกคน ซึ่งห้องนี้ขนาดเท่ากันกับห้องแรกเมื่อกี้เลย ถ้ามีลูก2คนนะคะ ไม่ต้องทะเลาะกันเลยนะคะ ห้องขนาดเท่ากัน ใส่เตียง 5 ฟุต ใส่ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเขียนหนังสือ โต๊ะทำงาน พื้นที่เหลือๆเลยทีเดียวค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหมวยจะพาชมห้องน้ำที่อยู่ตรงชั้น 2 ห้องน้ำตรงนี้ตั้งอยู่ตรงกลางของโถงกลางชั้น 2 นะคะสำหรับใช้ประโยชน์ร่วมกันของ 2 ห้องนอนเล็กค่ะ มีกระจกบานเลื่อนนะคะสำหรับแบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ได้อย่างลงตัวเลย สุขภัณฑ์อย่างดีค่ะ ใหม่กิ๊กกิ๊กของมอร์แกน ทุกอย่างอยู่ใน condition มือหนึ่งหมดเลยนะคะทุกคน หลังนี้นี่เรียกได้ว่า ราคาเยี่ยม condition เยี่ยม พลาดไม่ได้แล้วค่ะทุกคน หลังนี้พิเศษสุดๆไปเลยค่ะ บนเนื้อที่ 63.6 ตารางวา หน้าบ้านหันไปทางทิศเหนือนะคะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ 2 ที่จอดรถ พื้นที่เดินรอบบ้านได้อย่างเหลือๆเลยค่ะทุกคน ที่สำคัญนะคะ จัดโปรโมชั่นลดเกือบล้านค่ะ หลังนี้หลังเดียวเท่านั้นนะคะ เหลือเพียง 4,190,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อหมวยเลยค่ะ โปรโมชั่นดีแบบนี้นะคะ พลาดแล้วพลาดเลย เพราะมีหลังเดียวค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ หมวยพาทุกคนมาอยู่ที่คลับเฮาส์ของหมู่บ้านค่ะ อยู่ตรงสระว่ายน้ำค่ะสระว่ายน้ำเป็นระบบน้ำเกลือนะคะ มีทั้งสระผู้ใหญ่สระเด็กนะคะ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้เวลาร่วมกันของครอบครัวค่ะ โครงการนะคะมีพื้นที่สีเขียวขนาดกว้างนะคะ มีลานหญ้าเหมาะอย่างยิ่งเลยค่ะ ถ้าตอนเย็นๆนะคะ พาลูกหลานมาเดินเล่นนะคะ หรือว่ามาออกกำลังกายจ็อกกิ้งรอบหมู่บ้าน บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่ จุดเด่นของโครงการนะคะ ตั้งอยู่บนทำเลสุดยอดของความเงียบสงบความเป็นส่วนตัวสุดๆค่ะ มีเพียง 134 ยูนิตเท่านั้นค่ะ ความปลอดภัยสูงที่สำคัญนะคะ บรรยากาศร่มรื่นดีมากๆเลย โครงการเนี่ยใส่ใจถึงพื้นที่สีเขียว มีต้นไม้สังเกตได้ว่าจะมีต้นไม้ขนาดใหญ่ แล้วก็มีการ maintenance นะคะ อยู่ใน condition ที่สะอาดสะอ้านน่าอยู่เลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้นะคะหมวยมี 2 หลังสุดท้ายในโครงการค่ะ เป็นบ้านใหม่มือหนึ่งกริบกริบค่ะ ราคา confirm ว่าถูกที่สุดดีที่สุดแน่นอน ติดต่อหมวยได้เลยนะคะ Home Seeker ยินดีค่ะ